สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ดูเหมือนตอนนี้ไลฟ์ขายผ้าของอนามัยแต่ละไลฟ์ มันมีอะไรแปลกๆค่ะมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่คอมเมนต์ก่อนนะคะ ค่ะให้หยุดอ่านคอมเมนต์ดีๆจะเห็นว่ามีการเรียกร้องหาคุณเทียนชัยคุณเทียนชัยเมตตาอนามัยด้วยคุณเทียนชัยอย่างนู้นเรียกร้องหามากโดยคุณน่าจะชื่อจารุวรรณนะคะ เรียกร้องมากมายจนคุณเทียนชัยต้องเข้ามาพูดแล้วบอกว่าอย่าเรียกชื่อผมอย่าพิมพ์ชื่อผมดิฉันว่าเป็นอะไรที่มันดูแล้วแย่มากค่ะ ให้พูดตรงๆไหมคะดิฉันเข้าไปดูอยู่แล้วก็เห็นว่า ขณะที่อนามัยกำลังทำโปรขายเขาก็โฆษณาขายสินค้าของเขาไป ในคอมเมนต์ก็จะมี แอดมินคอยอ่านส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีทีมประแจคอยดูว่าใครซื้ออะไรยังไง ทุกคนก็พยายามช่วยอนามัย มีคนหนึ่งที่ชื่อจารุวรรณเนี่ยนะคะ เห็นไปหลายช่องแล้วก็พยายามจะเรียกร้องให้ผู้ใหญ่ใจดีกลับมาช่วยเหลือกลับมาอุดหนุนอนามัย โดยเฉพาะคุณเทียนชัยซึ่งเพิ่ง ว่าสิพ่อ โอ้ ตกสปาก แล้วก็มีคุณเทียนชัยซึ่งเพิ่งจะไปอุดหนุน ส้มโอซื้อของแจกชาวบ้านซึ่งคุณเทียนชัยเราก็เห็นว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องไปเที่ยวลาวเนี่ยคุณเทียนชัยก็จะไปอุดหนุนของ ให้อนามัยเอาไปแจกชาวบ้านแบบเดียวกับของส้มโอเนี่ยแหละแต่พอเกิดกรณีไปเที่ยวลาวแล้วก็มีการ จ้องจ่าพวกผู้ใหญ่ใจดีจ้องจ่าพวกทีมประแจที่เคยช่วยเหลือชุดเก่านะคะ ก็เลยมีการ ถอนตัวกันออกมา คุณเทียนชัยเองก็พูดว่า จะ ยังกลับไปช่วยเหลือ อุ้มชูอยู่ถ้า อนามัยไม่ไปพัวพันไม่ไป ยุ่งเกี่ยวกับไอ้ไหลคือถ้าไอ้ไหลไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอนามัยมากกว่าไอ้ไหลไม่ไปบงการชีวิตอนามัยคุณเทียนชัยก็จะกลับมาเหมือนเดิม ก็มีการพูดกันมากเรียกร้องกันมากโดยเฉพาะคุณจารุวรรณเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไปพูดอยู่หลายๆช่องถามว่ามันเป็นผลดีกับอนามัยไหมไม่เป็นผลดีค่ะจริงๆหนึ่งมันทำให้ภาพของอนามัยน่าสมเพชมากขึ้น แปลว่าของโดยเนื้อแท้ของมันขายไม่ได้ต้องอ้อนวอนผู้ใหญ่ใจดีเหมาหน่อยค่ะมาเหมาหน่อยค่ะคุณปีใหม่มาหน่อยค่ะคนนั้นคนนี้มาหน่อยค่ะ ดิฉันบอกหลายทีแล้วว่าการค้าจะให้มันติดตลาดมันจะต้องขายได้ด้วย ราคาและคุณภาพของมันเอง โดยเฉพาะอนามัย ดิฉันคิดว่าหลายคนที่พูดว่าชักชวนให้ผู้ใหญ่ใจดีมาสงสารมาช่วยเหมาเพราะอนามัยบอกว่า เนี่ยตอนนี้ต้องขายของหาเงินค่าทนาย ซึ่งถ้าไม่เกิดเรื่องราวค่าทนาย แม่มาริกาบอกว่าตัวเองเป็นคนจ่ายตอนนี้คงไม่จ่ายแล้วนะคะ ต้องหาเงินค่าทนายพอ หมดจากการคือเสร็จเรื่องการหย่าเสร็จสิ้นแล้วแบ่งสมบัติได้แล้วตัวเองได้มีสมบัติแล้วก็จะเลิกขายของออนไลน์แล้วก็จะไปทำสวนทำนาอยู่เมาะๆแม่ๆไป แต่ถามว่าอนามัยให้สัญญากับใครมากี่รอบแล้วเคยทำได้ไหม ตอนนี้เหมือนพยายามจะพูดว่า ต้องขายหาเงินค่าทนายเพื่อเรียกร้องความน่าสงสารแล้วก็เลยมี FC มานั่งเรียกร้องมาช่วยหน่อยเถอะขอความเมตตาเถอะอนามัยไม่ใช่คนพิกลพิการนะคะ อนามัยไม่ใช่คนพิกลพิการถ้ารู้คิดมากกว่านี้คงไม่เอาเงินไปล้างผลาญที่สปป.ลาว เพราะทำตัวแบบนี้ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาสงสารจริงๆว่ายังตั้งตัวไม่ได้เขาคงช่วยแต่เพราะทำตัวแบบนี้ แล้วตอนนี้พวกคุณไปพิมพ์เรียกร้องให้คุณเทียนชัยมาช่วยหน่อยเมตตาเถอะคุณเทียนชัยมาช่วยหน่อย ถ้าเขาไม่มา คนก็จะมองเขาว่าทำไมใจดำ ช่วยก็ช่วยไม่ตลอดเขาก็โดนอีก เพราะพวกคุณเรียกร้องจนเขาต้องมาบอกว่าอย่าพิมพ์ชื่อผมพวกคุณไม่รู้สึกละอายใจกันบ้างเหรอคะ ทำไมเขาต้องมาช่วย ทำไมอนามัยไม่รู้จักช่วยตัวเอง เขาบอกหลายรอบอย่าพิมพ์ชื่อผม อย่าพิมพ์ชื่อผม สถานการณ์ตอนนี้ มันไม่ปกติไม่เห็นหรือคนอ่านคอมเมนต์เขาไม่อ่านนั่นคืออะไร ปกติแอดมินเนี่ยเห็นผู้ใหญ่ใจดีเห็นใครเข้ามาจะต้องอ่านคอมเมนต์ นี่พอคุณเทียนชัยเข้ามาทุกคนบอกสวัสดีคุณเทียนชัยสวัสดีคุณเทียนชัยแต่แอดมินไม่กล้าอ่าน นี่คือสิ่งที่คุณเทียนชัยจะชี้ให้เห็นว่าคุณไม่เห็นเลยว่าสถานการณ์มันไม่ปกติคนอ่านคอมเมนต์ มันมีอยู่อันหนึ่งนะคะลองไปหยุดดู แต่คนอื่นๆดูเหมือนจะยังไม่รู้ตัวดิฉันรู้สึกว่าคนที่เข้าไป บงการไป จัดการชีวิตอนามัยแต่ละคนทำให้ชีวิตอนามัยเหมือนถูกผู้ยี่ผู้ยำแต่จริงๆอนามัยผู้ยี่ผู้ยำชีวิตตัวเองด้วยค่ะ ไม่รักษาคำพูดไม่เป็นลูกผู้ชาย นอกจากเรื่องคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวดิฉันให้ดูอะไรอย่างบางอย่างตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเมื่อคืนอนามัยจัดโปรนะคะจับของเป็นคู่แล้วก็ขายในราคาพิเศษ ภาพแรกเนี่ยนะคะ ปกติไอ้กระปุกพวกเนี้ยไอ้ผ้าอบอะไรของเขาเนี่ยนะคะ เขาขาย650ดิฉันจำได้วันแรกที่เอามาขายแล้วดิฉันบอกว่าของไอ้ไหลนี่หว่า เขาขายผ้าอบใบใหญ่นะคะ ในราคา650หลังจากนั้นเอามาตั้งขายอีก ผ้าอบใบเล็ก650ดิฉันก็งงว่าตกลงของทุกอย่างทุกขนาดมันราคาเดียวกันอย่างนั้นหรือ650วันนี้มาจับคู่ผ้าอบใบเล็กกับผ้าอบใบใหญ่อะไรเป็นคู่คู่ ขายในราคา 1,000 ดิฉันสงสัยว่าใครเป็นคนคิดตั้งราคาให้อนามัยหวังดีหรือเปล่า ของบอกราคาผ่านแพงเกินไปไหม พอมันขายไม่ออกต้องเอามาจับคู่เป็นในราคา 1,000 แล้วก็เรียกร้องให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยหน่อยเมตตาหน่อยช่วยหน่อยเมตตาหน่อยจะเอาเงินไปจ่ายค่าทนายหย่ากับเมียช่วยหน่อยเมตตาหน่อยใครเป็นคนคิดคอนเซปต์นี้ให้อนามัย หวังดีกับอนามัยหรือเปล่าส่วนภาพสอง ผ้าถุงจอร์เจียซึ่ง อนามัยเอามาขายหลายครั้งแล้วจำ คุณภาพจำชื่อสินค้าตัวเองไม่ได้ อนามัยเอามาจัดโปรปกติราคาผืนละ750เอามาจัดโปรด้วยกันเหลือ 1,000 คือสองโปรคู่กัน ไอ้อันหนึ่งถ้าเป็นผ้าอบ650ถ้าเป็นผ้า750จะมาจัดโปรสองอันเป็น 1,000 เราเห็นว่าโปรหนึ่งคุ้มกว่าโปรหนึ่งไม่คุ้มกว่าการจัดโปรในวันเดียวกันมันควรจะ มี ราคาที่ลดหลั่นลงมา อย่าง650มันถูกกว่ากัน100ถ้ามาจัดโปรอาจจะจัดโปรเป็นแค่900คนมันจะได้ดูโปรอันนี้ก็น่ารักดีน่าสนใจ แต่อย่างผ้าเนี่ยนะคะปกติคุณขายผืนละ750แล้วคุณมาจัดโปร 1,000 แปลว่าผ้าอีกผืนหนึ่ง ขายไปในราคา250มันทำให้คนมองออกว่าคุณซื้อมาในราคาถูกมากแต่คุณเอามาบอกผ่านเยอะจริงๆอย่างที่ดิฉันบอกผ้าพวกนี้สั่งจาก Lazada ตกผืนละ350ค่ะ ตกผืนละ350 คุณถึงเอามาจัดโปร2ผืนขายได้ 1,000 แล้วคุณบอกว่าคุณสั่งตรงมาจากอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันไม่รู้ว่าใครคิดคอนเซ็ปต์ในการขายของในการค้าขายให้อนามัย แต่มันทำให้มองเห็นความไม่ซื่อสัตย์ ดิฉันถึงบอกอนามัย ไปก่อนไงว่าพูดความจริงเอาเรื่องจริง อย่าโม้ โม้แล้วคนมันจับไตได้ ถ้าคุณซื้อมาแพงๆจริงๆแล้วคุณเอามาจัดโปรอย่างนี้ผืนหนึ่ง750อีกผืนหนึ่ง250คนเขาสงสัยว่าแล้วคุณขายแล้วคุณได้อะไรคุณยังต้องจ่าย ค่าพนักงาน2คนที่คุณจ้างมาอ่าน คอมเมนต์แล้วก็ ดูฟุ้งฟิ้งนะคะดูฟุ้งฟิ้งดูฟุ้งฟิ้งเพราะอะไรไปดูตรงนี้ค่ะ
พี่เมรี่ว่ากำลังจะโทรบอกหลานให้โอน
ครับ
น้อง
ขอบพระคุณนะครับ
ให้น้องสดิ้ง
ครับ
กับแอดมินค่ะ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ เพราะว่าผมจ่ายไปก่อนแล้วครับ จ่ายให้แอดมินก่อนแล้ว <laughs> สำหรับแอดมินนะครับ
เดี๋ยวดิฉันเอาตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าตังหงิดตังหงิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ได้ฟังได้ยินว่า คนนี้เขาเรียกตัวเองว่าปีใหม่ แต่ใน account ของเขาเนี่ยเขียนชื่อว่าไมรี่พี่ไมรี่ ที่แอดมินของอนามัยอ่านนี่ก็คือคนที่เรียกตัวเองว่าคุณปีใหม่คุณปีใหม่แล้วคนก็งงคิดว่าเป็นปีใหม่ คนเก่า คนที่เคยอุดหนุนคนละคนกันนะคะปีใหม่คนเก่าที่เขาออกไปแล้วคนนั้นเคยไปขึ้นช่อง Rose Story แล้วก็บอกว่าไม่พอใจไม่ชอบใจที่อนามัยทำตัวแบบนี้เขาก็ถอนตัวออกไปแล้วไม่ได้มายุ่ง แต่คนนี้ใช้ account ชื่อไมรี่แต่บอกว่าตัวเองชื่อพี่ปีใหม่ หลายคนก็เลยเข้าใจว่าเขาเปลี่ยน account เป็นคนคนเดียวกันหรืออะไรยังไง แต่ดิฉันคิดว่าเป็นคนละคน แล้วคุณไมลี่คนนี้เมื่อวานเนี่ยก็ เข้ามาในไลฟ์ของดิฉันแบบรัวๆเหมือนกับว่าติดตามมานานแต่ดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นดิฉันก็เห็นบอกว่าเป็นคนที่ติดตาม เป็น FC ของลาเต้นะคะเป็นคนชอบช่วยคนนู้นคนนี้แต่ดิฉันตังหงิดตังหงิดใจตั้งแต่ที่ เข้าไปช่องอนามัยครั้งแรก ให้นั่นให้นี่แล้วก็ บอกว่าให้ทิปแอดมิน วันนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทิปแอดมินแล้วก็ให้สดิ้งด้วยจะให้หลานส่งเงิน คือตัวเขาบอกเขาอยู่เยอรมันเดี๋ยวจะให้หลานเนี่ยโอนเงินไปให้ เป็นทิปของแอดมินแล้วก็เป็นทิป ให้น้องสดิ้งด้วย มันก็เลยเป็นประเด็นเพราะว่าเขาให้คนติดต่อไปบอกกับ สาวิตรีด้วยสาวิตรีก็เลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ในเมื่อคุณไปได้ทุกช่องถ้าคุณอยากจะให้ทิปน้องสดิ้งทำไมคุณไม่มาที่ช่องสาวิตรี เหมือนคนอื่นทำก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวนี่แหละค่ะ ที่ดิฉันตังหงิดใจก็คือ อนามัยนี่ใจดีเนาะพอมีคนบอกว่าจะให้ทิปแอดมินอนามัยจ่ายไปให้ก่อนเลย โดยไม่รู้ว่าไอ้คำพูดพวกนี้เขาจะพูดจริงหรือเปล่าที่เอฟของจะโอนมาจริงหรือเปล่า แต่ เปย์แอดมินไวมากให้ก่อนเลย ลูกจะเปิดเทอมยังไม่ช่วยอะไรค่ากระโปรงนักเรียนลูกอะไรไม่ช่วย แต่พอมีคนประกาศว่าจะให้ทิปแอดมินเท่านั้นท่านี้ถ้าทำตัวดีให้800เห็นคุณปีใหม่ครั้งแรกให้เท่าไหร่400หรือยังไงเนี่ยแหละเดี๋ยวถ้าทำตัวดีอาทิตย์หน้าจะให้อีก800เหมือนเอาเงินทุ่มเหมือนเอาเงินฟาดแปลกๆอยู่ค่ะแปลกๆอยู่นะคะ แต่คุณไมลี่ยังไม่ทันได้โอนไอ้ที่บอกเอาไว้ อนามัยควักจ่ายให้ก่อนเลย แต่ลูกจะเปิดเทอมสลึงเฟื้องก็ไม่ถึงลูก อย่าบอกว่าแม่เขากีดกันไม่ให้รับนะคะ ตอนนั้นเงินขายยางเขาไม่ให้รับเขาบอกว่า เก็บเอาไว้ช่วยฉันใช้หนี้ดีกว่า แต่ตอนนี้ถ้าคุณจะให้ทิปลูก คุณโอนเงินเป็นคุณมีบัญชีลูกโอนไปสิถ้ากลัวแม่เขาไม่ให้รับนะโอนไปสิ จริงไหม แต่พอควักเปย์ให้แอดมิน2คนนี่โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว
ถ้าจะส่งมาเหมา60 บาทครับแอดมินก็ช่วยอ่านหน่อยค่อยค่าอยู่
สวัสดีพี่ยูจีค่ะ
ครับ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนใครอยู่คนยังอารมณ์เย็นอยู่ครับ <laughs> ฮ้อนอีหลี
อย่าอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้ายหนูแล่นหนีก่อนเลย
<laughs> อย่าพูดในไมค์ นี่ไลฟ์สดอยู่
สวัสดีพี่บุญเอื้อค่ะ
ผมไม่เคยอารมณ์ร้ายนะครับ ถ้าอารมณ์เสียนี่มีอยู่ ถ้าอารมณ์ร้ายไม่มีครับ
ตอนนี้ยิ่งแปลกหนักควบคุม ตัวเองกันไม่ได้เลยทั้งแอดมินทั้งอนามัย ขึ้นเสียงใส่ เล็กๆนะคะแอดมินที่อ่านไม่ดังอ่านไม่นั่นอ่านไม่นี่มีอาการดุออกหน้าออกตา จำได้ไหมคะที่หลายคนบอกว่าสาวิตรีดุแอดมินสาวิตรีด่าแอดมินดูแล้วคนที่ดูด่าแอดมินไม่น่าจะเป็นสาวิตรีแล้วล่ะค่ะ อันนี้เห็นชัด แล้วพอพูดมาก็อ่านหน่อยสิฉันกำลังทำอย่างนี้อยู่ อากาศร้อนแต่คนยังไม่ร้อนนะคนยังใจเย็นแอดมินก็กล้าสวนเนาะ แอดมินก็กล้าสวน ว่าถ้าเกิด อารมณ์ร้ายขึ้นมาฉันไม่อยู่นะฉันแล่นหนีก่อน นี่เป็นหลักฐานแอดมินคนนี้คนที่พูดคือยุ้ยยุ้ยอยู่บ้านข้างๆเวลาถ้าอนามัยกับสาวิตรีทะเลาะกันอนามัยแสดงอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายถ้าบ้านอีต่ายได้ยิน บ้านแอดมินยุ้ยมีหรือจะไม่ได้ยินอยู่ติดๆกัน และผู้หญิงคนนี้เคยไปพูดกับสาวิตรี ว่ากลัวอนามัยไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ดันมาทำงานด้วยแล้วตอนนี้หน้ากล้องกล้าพูดจาโต้ตอบกัน เธอดุฉันฉันโต้ตอบว่าอย่ามาร้ายกับฉันนะไม่งั้นฉันแล่นหนี และอนามัยก็ต้องแก้ตัวว่าไม่ใช่คนอารมณ์ร้ายนะแต่เป็นคนแต่ก็มีอารมณ์เสียมีบ้างอารมณ์ไม่ร้ายเนาะแต่ชอบเอาหนังกระติกไปจ่อหัวชาวบ้านแล้วก็ขู่เขาอารมณ์ไม่ร้ายเลยเนาะ อารมณ์ไม่ร้ายเลยคุณเห็นความแปลกไหมคะ อาการถ่อมเนื้อถ่อมตัวของอนามัยเปลี่ยนไป มีอาการหงุดหงิดง่าย แปลกไหม และกับแอดมินเนี่ยกล้าถกกล้าเถียงกันหน้ากล้อง ดูสนิทกันมากนะคะ แล้วในส่วนของสหายจำลองสหายจำลองจะมีความเห็นอย่างไรเห็นมีการพูดถึงว่า ช่อง YouTube ที่พูดถึงแอดมินก็น่าจะหมายถึงดิฉันล่ะค่ะ ดิฉันคิดว่า ดิฉันมีสิทธิ์จะพูดตามที่เห็นพูดตามที่รู้สึก สหายจำลองจะเห็นด้วยหรือไม่แล้วแต่สหายจำลองค่ะดิฉันให้เกียรติไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าสหายจำลองจะต้องมาเห็นด้วยกับดิฉัน ในส่วนของดิฉันดิฉันพูดอะไรดิฉันพูดตามที่เห็นและพูดตามที่คิดพูดตามที่ได้รับรู้มาตอนนี้ภาพมันก็ออกมาชัดเจน ว่าสนิทชิดเชื้อกันมีใครทิปแอดมินรีบเอาเงินควักกระเป๋าเงินตัวเองเงินไม่เคยให้ลูกให้เมียไม่เคยช่วยเมียใช้หนี้ไม่เคยซื้อชุดนักเรียนให้ลูก มีเงิน รีบควักทิปให้แอดมินก่อน ต่อล้อต่อเถียงกันหน้ากล้อง ดิฉันมองว่าเป็นเรื่องแปลกการที่ไปบอกว่ากลัวคนคนนี้ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่กล้ามาทำงานกลางค่ำกลางคืนกับเขาได้ ดิฉันไม่ได้บอกว่ามาคนเดียวนะคะมีน้องผู้หญิงอีกคนนึงมาอยู่ด้วย น้องชื่ออะไรน้องอุ้ม แต่เสียงคนที่พูดที่คือยุ้ย ซึ่งยุ้ย สหายจำลองบอกว่ายุ้ยมีสามีแล้วทุกคนรู้ค่ะทุกคนรู้ว่ายุ้ยเป็นใคร แต่ไม่แปลกใจบ้างเหรอคะว่ายุ้ยไปไหนมาไหน กับอนามัยได้แต่ไม่เคยเห็นไปไหนมาไหนกับสามีเลย อย่าบอกว่าเขาไม่ถ่ายคลิป วันไปเล่นสงกรานต์ก็ไม่ได้เห็นสามียุ้ยไปเล่นด้วยมีแต่ยุ้ยกับลูกไป แปลกไหมล่ะ ดิฉันไม่ได้ตำหนิอะไรสหายจำลองนะคะสหายจำลองมีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ดิฉันตัวดิฉันเองก็มีสิทธิ์จะแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันค่ะ